คือแบบบ่มีคำบรรยายอีหลีได้แบบถนนหนทางมันคือแบบ สะอาดเป็นริเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบ อุ้ยไฟกลางคืนก็ได้ อยากมีบุญวาสนาได้ไปแบบ เที่ยวสักครั้งในชีวิตเนาะ
สบายดีกับสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้นั่นเองทุกคนซึ่งน้องดีมอ่านได้ไปเห็นคลิปที่เพิ่นรีวิว ถนนหนทางในกรุงเทพมาทุกคนน้องดีมเห็นแล้วคือ แบบโอ้โห สวยงามแฮงทุกคนก็แบบมีหลายเลนแฮงเนาะทุกคนน้องดีมเห็นแล้วคือ แบบ ทุกคนโอ้โหแบบอยากมีบุญวาสนาได้ไปเห็นกับตา ได้ไปเห็น จักเทื่อในชีวิตเด้แบบ น้องดีมก็เลยอ่ะแบบได้นำคลิป นี้มา reaction ให้ทุกคนเดี๋ยวน้องดีมจะมีคลิป มาให้ทุกคนได้รับชมไปพร้อมๆกันเลยไป
ว้าวทุกคน
โอ้
อื
สวยมาก
ม สวยงามขนาดเลยทุกคน
เป็นแบบรถแบบอ๋อวงเวียนว่ะ
มีแต่แบบป๊าดมีตึกเต็มไปเบิดเลยเนาะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นแบบ จุดอีหยังทุกคนเพิ่นเอิ้นจั่งใดเนาะน้องขวัญก็บ่แน่ใจคือกันทุกคนนี่เลย
อืมรถหลายแฮง อันนี้จะเป็นช่วงยามแลงๆเนาะ
โอ้ว้าวทุกคน
ว้าว หนทางคือแบบ
โอ้
เพิ่นเริ่มไต้ไฟแล้วเนาะแบบ ยังบ่ได้มืดคักเลย แต่ก็แบบ สวยมากโอ้ ป้า แล้ว เลนที่รถแล่นจะมีตึกทั้งสองฟากทางเลย สวยมาก โอ้ รถเยอะมาก ป้า ว้าว อือหือ รถเต็มหมดเลยป้า สวย โอ้อันนี้รถติดว่ะทางเทิงนั่นเป็นสะพาน บอนที่คนย่างว่ะ หรือว่าสามารถเอารถขี่ไปได้บ่เนี่ย เห็นคน ย่างอยู่ วู้ ว้าว ถนนเพิ่น เฮ้ย อันนี้เป็นซ้อนๆกันอยู่เนาะ ป้าโธ่ ป้า อันนี้แบบจะเป็นถนนที่แบบมันซ้อนกันอยู่อ่ะ พุ่นนะโอ้ มีหลายเลนขนาด โอ้ ป้า อันนี้รถติดว่ะเรือเพิ่นจอดไว้ โอ้ มีรถไฟพร้อม ป้า เอ้า ป้าดนี่นี่ อุ้ย งามอีหลีเบิ่งตึกเพิ่น ว้าว อุ้ย รถไฟ ป้ารถไฟเพิ่นเป็นตาคักเนาะ ไปนั่งมึงคือสิคัก ว้าว โอ้ นี่ตึกอย่างนี้ ว้าว รถแบบแล่นเป็นแบบ ระเบียบเรียบร้อยขนาด รถไฟก็จะเป็นอีกแบบ รางหนึ่ง ไปถึง ป้า สวยมาก ทั้งตึกทั้งถนนคือแบบ ว้าว อุ๊ย รถไฟสวนทางกัน อุ๊ย รถไฟทางถึงเนาะ โอ้ เพิ่นเอิ้นว่ารถไฟ บี ที เอส ว่ะ หรือว่ารถไฟหยัง ว้าว ยังบ่มืดคักแต่เพิ่นก็ไต้ไฟแล้วเนาะ เพิ่นเริ่มไต้ไฟละ โอ้ ขนาดตอนฝนตกยังแบบรถยัง แล่นตามท้องถนนบ่ค่อยหลาย ว้าว อุ๊ย งามแฮง ว้าว นี่ อันนี้ตอนกลางคืนล่ะ อุ้ย สวย อันนั้นมันทางถึงมันสามารถรถผ่านได้บ่ นั่นน่ะ ว้าว อ่า นี่ไม่อย่างนี้ คือเป็นสีทองทอง เป็นสะพานว่ะ แม่นบ่ โอ้ งามเนาะ ป๊าด เบิ่งเพิ่นเปิดไฟสีเหลือง แม่นบ่ แม่นบ่ทุกคนมันเป็นสะพานแม่นบ่ สวยมาก สะพานแบบอลังการอลังการมากๆเลย อ๋อ โอ้ อันนี้มันตอนกลางคืนแล้วนี่นะ ทั้งไฟทั้งอย่างอยู่กลางทางคือแบบ โอ้ส่องสว่างขนาดพู้นน่ะ มีทางถึงนั้นมันทางรถว่ะ ทางถึงชั้นถึงมันให้รถผ่านว่ะ หรือว่ารถไฟ ว้าว อืม สวยมาก เบิ่งระบบจราจรเพิ่นคือแบบดี ดีเลย ว้าวไฟพู้นน่ะ สวยมาก ป๊าดโธ่ โอ้ รถคือเยอะมาก ว้าว โอ้ว้าว วิสวยมาก ทุกคนดู ป้าป้าป้า รถเยอะมาก กลางคืนคือรถเยอะมาก เต็มหนทางกันไปหมดเลย ว้าว นี่ก็ หมดพิเทียมห้อยก็คือแบบ สวยมาก ป๊าดทุกคน นี่บ่คือถนนหนทางในกรุงเทพ ของประเทศไทยแบบสวยมาก ทุกคนยิ่งแบบเป็นเวลาตอนกลางคืนน่ะ ถนนยามกลางคืน ก็ แบบ อ่ามีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลย นี่เนาะ ทุกคน อ่าน้องดีมคิดว่าฮอดยามแลงแล้วก็ อ่าส่ำบ้านส่ำบ้านเราแม่นบ่ ก็สิเงียบ อืมสิเงียบหั้นแหละ แบบ จั่งใดวะแต่ในกรุงเทพน่ะ ในกรุงเทพประเทศไทย คือ <laughs> คือแบบยิ่งยิ่งแบบดึกยิ่งถนน คือสวยมาก เพราะว่าอันในกรุงเทพ ในประเทศไทยคือแบบ ยิ่งแบบดึกยิ่งถนนคือสวยมาก เพราะว่ามีมีไฟแต่ละทิศแต่ละทางเนาะทุกคน อ่า คือโอ้โหแบบ เป็นภาพที่สวยมาก ทุกคนน้องดีมก็อยากแบบ <laughs> มีบุญวาสนาได้ไปพบได้ไป เห็นกับตาเด้เนาะ เออ อยากไปเที่ยวสักครั้งในชีวิตหนึ่ง ทุกคน โอ้ยแบบเห็นแล้วคือแบบอ่อนซอน อ่อนซอนแฮง อ่า อ่อนซอนแฮงทุกคนเนาะอ่า คือแบบ ป่านแบบว่า ภาพที่แบบ อยู่ในต่างประเทศเลยนะแบบหลายๆประเทศแบบใหญ่ๆหรือจังไหนก็แบบแถวยุโรปอังกฤษพวกนี้นะแบบเป็นถนนแบบ โอ้ยสวยมาก แบบไทยคือแบบสุดยอดถนนหนทางแบบ สวย อ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนแบบภาพบรรยากาศสำหรับอ่าน้องดีมแม่นสวยจน แบบบ่มีแบบคำที่จะมาบรรยายเนาะทุกคน อ่า มีแต่ คำว่า งาม น้องดีมก็ได้มีภาพ บรรยากาศมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนรับชมประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้จังไหนก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่า และกดติดตามให้น้องดีม เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปนำเด้อนำเด้อจ้าส่วนสำหรับคลิปนี้น้องดีมก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย คือแบบบ่มีคำบรรยายอีหลีได้แบบถนนหนทางมันคือแบบ สะอาดเป็นเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบ โอ้ย ไฟกลางคืนก็ได้ อยากมีบุญวาสนาได้ไปแบบ เที่ยวสักครั้งในชีวิตเนาะ โอเคทุกคนไปจริงๆแล้ว สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย